ลองสมุนไพรกินกัน
ค่ะในวันนี้ดรวันดีมาเยี่ยมท่านคุณหมอดำนะคะ ที่บ้านคาราชบุรี
คนดังคนดัง
วันนี้ คุณหมอคุณดังนะคะ เรื่องสมุนไพรวันนี้คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับอะไรคะ
ตั้งแต่สมัย 30 ปีแล้ว
เดี๋ยวให้ดูยาก่อน
ค่ะ
พ่อหมอขี้เหล็ก
ค่ะ
แต่สดนะอันนี้ตั้งวานนะ
พ่อหมอขี้เหล็กสด
ค่ะ
พ่อหมอสะเดา
พ่อหมอสะเดา
ค่ะ
พ่อหมอชะอมเนี่ยที่เรากินอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ชะอม
พ่อหนาหมอหรือต้นเหงือกพ่อหมอนะไปเก็บทีคันรถ
แห้ง
เหงือกปลาหมอค่ะ
ด็อกเตอร์ เหงือกหมอพ่อหมอทองพันช่าง
ทองพันช่างค่ะ
อืม
พ่อหมอตำลึงทองบ้านอะไรเพชรสังฆาตแกลิดวงอันเนี้ย
อ๋อแก้ฤทธิ์
และนี่พ่อหมอฝรั่ง
ค่ะ
เจ็ดหมอที่รักษาหนักๆนะอันนี้หายขาดนะมียืนยันนะในแพทย์ยังต้องมากินยาผม
อืม หนึ่ง
มีเอดส์
เอด
มะเร็ง
มะเร็ง
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคพุ่มพวง
พุ่มพวง
SLE แพ้ภูมิตัวเองนะ
ใช่
อ๋อค่ะ
เป็นคนนะ สะเก็ดเงิน
เก็บ
ด่างขาว นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะส่วนปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นเอามาพึกเกาเกาลามมาร้อยหาทั้งร้อย
อืมใช้วิธีนวดด้วยไหมฮะหรือว่า
ค่ะ
ไม่ต้องต้มยาอย่างเดียวแล้วก็ไตที่ไม่หายอยู่โรคเดียวคือไตที่ฟอกเนี่ยผมต้มมา20 ปีไม่หายโรคเดียวคือไตที่ฟอก
อ๋อ ค่ะ
อาทิตย์ไม่ฟอก2 ครั้ง3 ครั้งอันนั้นไม่ต้องมาเลยไม่หายแต่ถ้าเดือนฟอกครั้งอันนี้มาได้เลยหายขาด
ค่ะ ค่ะ
พวกไตรั่วไตบวมไตวายไตเสื่อมจะเปลี่ยนไตมากินหาย
ค่ะ
หลวงพ่อ วัดหนองลานที่ท่ามะกาจะเปลี่ยนไตแล้วนางพยาบาลมาต้มให้นางพยาบาลคนนี้เขาบริจาคไตให้หลวงน้าเขา พอดีเขามาเจอคนแก่มากินยาผมเขาเป็นเบาหวานจะล้างไตกินแล้วเบาหวานไม่มีไตไม่มีไม่ต้องเขาก็เลยถามนางพยาบาลถามว่าป้าไปกินยาอะไรมาเขาบอกไปกินยา ต้มบ้านหมอดำบ้านคาเขาจดไว้แล้วเขามาเอา หม้อเดียวไม่ต้องเปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้อยู่อาจารย์สวัสดิ์วัดหนองลาน
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
ไตไหมจะเปลี่ยนแล้วไหมไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ดูหมอดำเนี่ยยังหนุ่มอยู่หมอดำอายุเท่าไหร่ครับ
79 79
79 โอ้
ค่ะ
ครับ
โอ้
เนี่ย
คุณหมอคะดรบุญมากเคยมีปัญหาเรื่องเกาต์
เก้ามาร้อยหายร้อยนะครับกินแล้วไอ้ที่ข้อคอปวดตามข้อ
นะฮะตัว ไหนแล้วเหลือไอ้ 7ตัวนี้ครับ
เจ็ดตัวนี่แหละ
พ่อหมออ๋อ
เหมือนกันหมดที่มาแต่ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงมาทำพิธี
อ๋อค่ะ
แต่ว่ายูริก
มาเป็นครูครับ
อ๋อ
เนี่ยยานะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาในโรค
มะเร็งนะเจอเขาบอกเขาเอาบุญเราได้บุญด้วยบอกเขาหาย
ค่ะ
อืม
ระยะไหนอะคุณหมอ
ไปหาไม่ได้ ไอ้ที่หมอไม่เอายิ่งชอบ
อ๋อ
หมอบาลศิราชก็มา
ระยะ
อืม
จุฬาเมื่อเร็วๆด็อกเตอร์เลยนะด็อกเตอร์เลยนะจุฬานะเป็นมะเร็งมากินยาผมนะ
หมอ อืม ครับ ครับอืม
มีอยู่คนหนึ่งตัดนมหมดแล้วมะเร็งเต้านมเดินไม่ได้เลย
อืม
เขาคนไข้มาจอดลงเนี่ยแล้วก็อุ้มลงนั่งรถเข็นมาหาผมเนี่ย
อืม
ไปนั่น เสร็จแล้วผมบอกเอามาแล้วดีไปไหว้ครูซะนู่นนะครูพระอินทร์นะเทวดานะ
อืม
หม้อสองเดือนต่อเลย สองหม้อไปตรวจมะเร็งไม่มี
เดินได้โอ้
เดี๋ยวนี้อยู่เบอร์โทรก็มีคุยได้
สองหม้อเอง
ของผมอะไม่ตัวตนหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมบ่อยๆผมเนี่ยอายุยืน
ค่ะ
ไม่ต้อง
แข็งแรงเหมือนพี่ก็
คือถ้าใครที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว
ว่าเป็นนู่น
แล้วก็หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้นี่นี่นี่
ได้เลย
ค่ะคุณ
บอกมาได้เลยครับ
ค่ะ ก็บอกว่าเออฉันเป็นโรคนี้แล้วก็
มาหาผม
มาหาคุณหมอค่ะ
ถ้าสนใจนะถ้าบอกเขากินเยอะแยะ
ค่ะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องไปนั่น คือถ้าเขาอยากหายเขามาใช่ไหม
ต้องตัวเขาเองมาเหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขามาไม่ไหวเนี่ย
ให้ญาติคนที่ดูแลมา
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วมาฟังผมอธิบาย
เพราะเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ย ปรากฏว่ามีคนมาจากกำแพงเพชรใช่ไหม มา
โอ้โหเกา
เขาหายแล้วนะ เขาหายสองสามคนนะเนี่ย นี่เขามา นี่พรุ่งนี้หรือมะรืนส่ง
บวมปุ้ยเลย
กำแพงเพชร
บวมน่ากลัวมาก
เขาฟังว่าคนอื่นหาย เขาก็เลยตามกันมา
ญาติเขาหาย
อ๋อ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
อำเภอ
อำเภออยู่
เมือง
อุ้ย แต่เมื่อกี้เขามา ตาตุ่มเขาปูดเลยนะ
หนักเนี่ย หนักจริง
เมื่อกี้
ผมไม่เคยเป็นขนาดนั้น บวชจนร้องไม่ออกอะ
นี่ดูบัญชี
ลายมือสวยอะ
ค่ะ
นี่ไง
อำเภออะไรฮะ
อำเภอ
จังหวัดเพชรบูรณ์เหรอ อ๋อ
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ
ค่ะ
ที่ดำเนิน นี่อ่างทอง
ค่ะ
นนทบุรี กรุงเทพ นี่กรุงเทพ ประจวบ นครนายก
ค่ะ
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศนะ สกลนคร
โอ้โห
สมุทรสาคร สระบุรี มีหมดแหละครับ ทุกจังหวัดเลยผม ทางการจังหวัดกาญ
สกลนคร
นครราชสีมา หมู่บ้าน นี่ปทุม สุโขทัย นี่
ไกล
ราชบุรี นครปฐม บางแค
ช่วยโปรโมทออนไลน์
ครับ สระบุรี ระยอง ระยองคนนี้เป็นมะเร็ง